เปลือกเรียนกองเป็นภูเขาแล้วค่ะ ตกแรงว่าฝนก็น่าจะทุเรียนนี่แหละ กองเติบๆ ทุกวัน พอได้แกะกันสักถากสองถากแล้ว ช่วงนี้คนหันไปกินทุเรียนหมอนทองกันเยอะ น้องทุเรียนบ้านใครก็ไม่เหลียวแลเลย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าทุเรียนกวนยายนีพร้อมทำการแสดงอยู่แล้ว ลูกที่ได้มาวันนี้แกะแลแล้วเนื้อดีทั้งเพเลย ลูกนี้ยุ่มดีเนื้อเหลือง ตอนนี้แหละที่ขายดี ใครๆ ก็คิดว่าเป็นทุเรียนพันธุ์กัน แต่จริงๆ แล้วน้องคือเนื้อทุเรียนบ้านที่เนื้อเยอะแล้วก็เม็ดเล็กมากค่ะทุกคน ใครได้กินต้นนี้รับรองว่าติดใจแน่ ทุเรียนบ้านสวนเรามีหลายเนื้อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเหลือง เนื้อขาว หรือว่าเนื้อส้ม ลูกนี้ก็รอเจาะมาเช็คเนื้อข้างในดูกัน เนื้อขาวลูกเล็กแต่ยุ่มดี จิ๋วแต่แจ๋วนะ คัดทุเรียนกันเสร็จแล้วก็มาแกะเนื้อกันค่ะ หมดหน้าเรียนนี่นะว่าหมอนวดต้องเข้าแล้ว หว่างที่แกะเนื้อหมดโคมนี่ก็ใช้เวลาไปแล้วครึ่งวัน วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยาก แต่ก็ไม่ง่ายเลยค่ะ การแกะเนื้อทุเรียนเราจะต้องปล้นเนื้อออกจากเม็ดให้หมด เพราะในถึงเจียเม็ดจะได้สะอาด แล้วเราก็จะไม่เสียเนื้อ การทำทุเรียนกวนของเรา เราไม่ได้ผสมแป้งเลย เพราะฉะนั้นเราจะเสียเนื้อไม่ได้ค่ะ เห็นจากกรรมวิธีการทำนี่แล้ว ถ้าใครคิดจะต่อราคานี่เสียใจตายเลย แล้วเราก็แกะเนื้อกันเสร็จแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าเข็ดเอวมาก ในที่สุดสปอนเซอร์ก็เข้าแล้วค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล นั่นก็คือตาปอยนั่นเอง น่าว่าทนแลลูกสาวกับแม่กวนกันไม่ไหวแน่ เพราะว่าแม่เพิ่งหัวบ่าจมไป เลยจัดเครื่องทุ่นแรงให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลย ประเดิมเครื่องใหม่ครั้งแรก กวนเนื้อทุเรียนไปเลยจุกๆ 10 กิโล ช่วยย่นระยะเวลาการกวนได้ดีมากๆ เลยค่ะ ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะต้องเอามากวนเอง แล้วก็ต้องทำให้แห้งมากที่สุด แต่ยังไงการใช้เครื่องก็ทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ ทำให้เนื้อทุเรียนออกมาคุณภาพดีด้วย